สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาทำเมนูปลานิลนึ่งสมุนไพรนะครับ เราก็จะมีปลานิลนะครับ แล้วก็ในส่วนสมุนไพรเราก็มีหอมแดงนะครับ ตะไคร้ รากผักชีนะครับ แล้วก็ข่า ตะไคร้ ผักเราก็จะใส่ปรุงเข้าไปก็จะมีปลูกหน้าบ้านนะครับ เครื่องปรุงรสเราก็ซอสฝาเขียวนะครับ พริกไทยนะครับ น้ำมันหอย น้ำปลานะครับ แล้วก็ผงชูรส แล้วก็รสดีนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยครับ ตั้งก่อน เสร็จแล้วเราก็มาซอยตะไคร้เตรียมไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาหั่นข่าเตรียมไว้อีกทีหนึ่งนะครับ จะได้ตอนตำจะได้ง่ายๆนะครับ เราก็ใส่ตะไคร้ลงไปนะครับ โขลกไปหยาบๆก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยรากผักชีนะครับ แล้วก็ข่านะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ แล้วก็พริกแดงจินดานะครับ แล้วก็หัวหอมนะครับ อันนี้เราใส่ทีหลังครับ เพราะเวลาตำน้ำมันจะออกมานะครับ กระเด็นใส่ตาหลายรอบเหมือนกันนะครับ เราใส่ทีหลังไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาซอยปลาสมุนไพรเรานะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องที่เราตำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ซอสฝาเขียวนะครับ น้ำปลานะครับ แล้วก็ผงชูรสนะครับ หลังจากนั้นก็เราก็ใส่รสดีลงไปเล็กน้อยนะครับ ที่เราซอยไว้นะครับ พริกไทยนะครับ เพิ่มเติมนะครับ รอบแรกเราลืมใส่นะครับ หลังจากนั้นเราก็นำปลาที่เราคลุกสมุนไพรไว้นะครับ ลงไปนึ่งนะครับ
โอ้ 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 เมื่อยแล้วเหรอ โอ้ ไม่อยากหยอก ครับ ครับ เดี๋ยวย่าจะบอกพี่เขาให้นะ
ปลานิลนึ่งสมุนไพรเราก็สุกเรียบร้อยนะครับ ใช้เวลานึ่งไม่นาน ปลานิลนึ่งสมุนไพรเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ